กราบสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ เมื่อวานนี้ไม่ได้ลงเลย เพราะว่าลืมลงอีกคลิปหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็เลยแบบ พักหน่อยก็ยังดีไง ก็เลยแบบเดี๋ยวเรามาลงวันนี้ แล้วก็ลงอีกวันหนึ่งเป็นวันสุดท้ายเพราะว่าเน็ตผมมันหมดแล้วอะ เน็ตผมมันหมดวันศุกร์ประมาณเที่ยงคืนนะครับ มาตอนนี้เราย้ายทีมไปเรียบร้อยแล้ว ซิการย้ายทีมนี้มันจะดีแค่ไหน ดู แต่ว่าก็พูดอีกอย่างนะว่ามันจะดูดีแค่
It's his first game for his new club as we start the new season.
ไหนไง เราต้องจัดดีๆด้วย ทีมนี้ ลงนะ ยังไงเขาซื้อมาเขาก็ต้องเขาก็ต้องเอามาใช้บ้างละ ตรงนี้ผมบอกเลย ยากมาก โอ้โห วิเชียรรอดลงมา2ดาวเฉย สุดยอด ปฏิเสธไป ที่คุณแบบว่าพอผมเล่นจบส่วนใหญ่อย่างเงี้ย ปกติมันจะข้อความมันจะขึ้นใช่ไหมครับ แต่วันนี้ไม่มีเพราะว่าผมปิดเน็ตไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยลงไง เพราะว่า ผมว่าล็อกเป้าหมายไว้งั้นไง จริงผมใช้เน็ตอีกเครื่องนึงกับแบบ รอแบบชาร์จให้เต็มที่เลย โอเค เว้ยแม่นเกินผม วันนี้ได้ลงเต็มที่ก็โอเคละ happy ผมอะ ที่แบบว่าคลิปมันจบไปผมว่าผมก็มีสาเหตุก็คือ ผมโหลดเพลงเอาให้ฟังเยอะมากส่วนใหญ่ โหลดมาประมาณ10 15เพลงก็ความจำก็เหลือนิดๆหน่อยๆเอง แต่อย่าให้เกิน มากกว่านี้ แหมโค้ชทำไมชอบให้เราเป็นตัวสำรองตลอด เอ๊ะ ส่งให้ใครอ่ะ ส่งได้หรอวะ ส่งได้เหรอวะ เพิ่มหักมุม ไม่ได้หรอก ไม่ได้วะ จริงไม่ได้ โอ้ยมันไม่ได้อันนี้มันคือมัน อันนี้ไปแล้ว ไอ้นี่ต้องพ้นล้ำหน้าเองอะบอกเลย คือมันเหมือนมันล็อกเป้าหมายให้ส่งแต่ตัวนั้นเท่านั้น เพราะมันไม่มีมุมนี่ไง เอ้ยรอด โอ้ยากกว่าตรงนี้ ได้ คือมันต้องมีสมาธิมากผู้ชมคือมัน ต้องแบบเลื่อนเลยดีอ่ะยิ่งโทรศัพท์เครื่องเล็ก มันก็ไม่เล็กมากแต่พอเล็กๆอยู่ ก็ผมก็พอเล่นได้ อีกเครื่องหนึ่ง ผมยังไม่ได้ลงคลิปเลย
It must be frustrating for him being on the bench, but to his credit,
ก็
he hasn't made a fuss.
อันนี้ตอนแรกคือไม่อยากจะลงนะเพราะว่ามันมีแบบ ส่วนใหญ่คือมีปัญหาเพื่อนไง แล้วมันพอเครียดนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าผมก็ยังทำก็ได้เพื่อผู้ชมไปก่อน ใครอยากดูช่องคลิปผมใครอยากดูช่องแบบ รีวิวเกมเก่าๆก็มาช่องห้องผมได้เลยเนาะ เอ้ย เอออะไรของมึงเนี่ย เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกองหน้าผมมันเอ๊ะตัวละครผมมันอยู่ดีก็เลี้ยงไปแบบ เหมือนมึงไม่มีเหมือนหาจังหวะไม่ได้อะ ถ้าเลี้ยงอีกนะ โอเค ตรงนี้น่าส่งให้อีกคนเอ้า แล้วมึงจะมาแย่งทำไม ไม่เป็นไร คือเมื่อกี้งงเลย อ๋อมันต้อง ไปให้กับอีกคนที่ใกล้ๆ เหมือนมันง่ายกว่าไง จังหวะนี้มันจะเป็นแบบพี่ว่ะ โอเค ส่งให้ดีว่ะ โอเค รอบนี้ทำไมผมเล่นดีจังวะ3ดาว 3ดาวติดแล้วเนี่ย เก่งเกิน คือเหมือนมัน รู้จังหวะแบบรู้จังหวะไอ้ พวกไอ้เอ้ามึงไปทะเลาะอะไรกับไอ้โค้ชอ่ะ แบบเหมือนแบบอ๋อสถานการณ์แบบทีมมันโดนนำแบบ โค้ชต้องเอาไอ้ ZC ลงมาแล้วไอ้ ZX ลงมามันชื่ออย่างเงี้ย ZX ลงมาแล้ว อะไรมาเนี่ย ไอ้ตัวมีปัญหา แล้วกูจะหาจังหวะส่งได้ไหมเนี่ยเอ้ยได้ว่ะ เดี๋ยว ได้ไม่เป็นไร คือยังไงไอ้เบอร์7มันจะยิงจุดไหนจุดนั้นไม่ได้มึงโชว์โค้ดไม่ได้หรอกงั้นอ่ะ คือมันยิงได้เว้ยมันยิงแบบ ยิงดีด้วยเมื่อกี้แต่ผมพลาดเองไงต้องขอโทษด้วย นักเตะตัวผมนี่สุดยอดว่ะ ในเกมก็คือแบบ มันเลือกไปอยู่ทีม เดียวแม่นะ ถ้าถามว่าผมก็อยู่ทีมไหม ก็55-50นะ มันต้องอีกเกมแต่ไอ้เครื่องนี้มันไม่รับรองกับเกมนั้น ไป เกมไหนที่ผมอยากเล่นเดี๋ยวผมจะลงเลย เกมเก่าๆอ่ะผมชอบลงในช่องนี้มาก กัปตันเอ้ย หาจังหวะเลยสิ รู้หน้า ถ้ามึงไม่ใส่กัปตันกูก็รู้ว่าใครกัปตัน จำสีผมจำชื่อไว้ ขอร้อง